จังหวะนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่หนีลงเรือนะฮะ เราไม่มีทางรอด โอ้โห โอ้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  ไปเลยหลวงไข่ไปหลวงไข่อย่าตี โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะกับหลวงไข่ ซึ่งวันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกม Valheim เช่นเคยนะฮะซึ่งเป็น day ที่ ยี่สิบห้า เข้าไปให้แล้วนะฮะบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยยิ่งเล่นก็ยิ่งหลงรักนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยคะแนนของเกมนี้เต็มสิบเนี่ยผมก็ให้อยู่ที่เก้าแล้วนะครับผมเรามาดูกันว่าทำไมผมถึงมีความเห็นที่เปลี่ยนไปลักษณะนี้ จริงๆเนี่ยจาก part ที่แล้วเนี่ยบ้านผมหลังแรกจะอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ย้ายถิ่นมาสร้างบ้านหลังที่สองตรงนี้แล้วผมก็ทำการสร้างเรือแล้วต่อเรือออกมาตรงนี้แล้วผมก็มาตายตรงนี้แต่ว่าระหว่างนั้นนะครับผมได้ไปเล่นนอกรอบแล้วผมได้ทำการพัฒนาบ้านหลังนี้นะเป็นบ้านยุคหินนะเป็นบ้านที่ค่อนข้างจะหลังใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมมีเลยแหละการเดินทางของผมนั้นนะครับผมได้กลับไปเก็บศพของผมณที่นี่นะครับผมแล้วผมก็ล่องเรือผ่านมาแล้วผมก็มาเจอตัวโทรเรียกว่าตัวโทรหรือตัวอะไรสักอย่างนั้นที่มันเป็นตัวสีน้ำเงินใหญ่ๆเลยนะฮะเป็นยักษ์อะไรสักอย่างหนึ่งมันค่อนข้างจะดุร้ายและน่ากลัวและหลวงไข่ก็พายเรือหนีต่อมาจนเจอ Black Forest นะฮะจากนั้นผมก็ทำการล่องเรือมาต่อจนมาถึงจุดปัจจุบันนี้นะครับเรียกว่า Small Home นะฮะเราก็ทำการ mark ไว้เรียบร้อยแล้วก็ล่องเรือต่อไปที่ตรงนี้ผมสำรวจไปเจอถ้ำครับผมเป็นถ้ำที่ลงไปใต้ดินแล้วเราก็จะพบอารยธรรมนะฮะที่ได้สร้างไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะฮะแต่มันก็เต็มไปด้วยความอันตรายนะตรงนี้เราจะเริ่มพบพวกสัตว์ประหลาดที่เป็นโครงกระดูกที่ดุร้ายมากขึ้นนะครับถัดจากตรงนี้นะครับผมก็ทำการล่องเรือแบบว่าขอสำรวจอีกสักหน่อยแล้วกันจะไปดูว่ามันไปสุดตรงไหนสุดท้ายผมก็ต้องมาเกือบจะแตกอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ได้มาเจอแร่ดีบุกนะครับผมก็ทำการ mark ไว้เรียบร้อยแล้วก็เป็น แผนที่ที่มันเป็นหนองน้ำนะซึ่งตรงนี้อันตรายมากเลยณตรงนี้เนี่ยมันจะมีพิษนะครับผมมีบ่อพิษแล้วก็มีสัตว์ร้ายที่อยู่ในแม่น้ำนะฮะกลางคืนนี้ผมบอกเลยว่าโคตรอันตรายนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองพาท่านผู้ชมไปดูนะถ้ำแห่งนี้นะครับแล้วก็ไปจุดที่เป็นหนองน้ำที่อันตรายผมบอกเลยว่าเกมนี้ยิ่งเราลงลึกนะครับมันก็จะยิ่งพบกับความอันตรายขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะแม้เราจะมีอาวุธที่ มีแสนยานุภาพมากขึ้นนะฮะ ดูชุดการแต่งกายของผมนี่ก็คือเปลี่ยนไปแล้วนะฮะ เราก็พัฒนาครับของที่มันดีขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะคราวนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะฮะไปบุกดินแดนหรรษานะครับผมผมไม่รู้ว่าจะรอดกลับมาหรือเปล่านะฮะ ดูบนยอดเขานั่นสิ ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่เป็นดินแดนที่มีหิมะเช่นกันนะฮะ หลวงไข่ยังไม่ได้ลองขึ้นไปเลยนะครับ โอเคนะฮะ เรากำลังจะมาใกล้ถึงเกาะที่ผมได้ทำการสำรวจแล้วก็ค้นพบถ้ำโบราณ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน ซึ่งในการที่เราจะสำรวจนี่ผมจะแนะนำให้สำรวจเฉพาะตอนกลางวันนะฮะ เพราะว่าตอนกลางคืนในบางจุดนี่มันจะอันตรายมากๆเลยนะฮะท่านผู้ชม มันจะมีสัตว์ประหลาดปีศาจที่ออกมาอาละวาดตอนกลางคืนนะครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะก่อนที่จะพบค่ำนะครับ คุณจะต้องมีที่พักอาศัยที่พร้อมนะครับ แล้วก็กั้นรั้วไว้ให้พร้อมนะครับ จุดไฟเตรียมอะไรไว้ให้พร้อม ไม่งั้นคุณก็จะพบกับความหนาวเหน็บอันตราย และก็ stamina ที่ไม่ยอมฟื้น เลือดที่ไม่ยอมฟื้นนะฮะ รอบแรกนี้ผมได้เอาเรือมาเกยตื้นไว้ณที่แห่งนี้นะฮะ แต่ว่าเรือมันก็โดนลมพัดหายไปไหนก็ไม่รู้นะฮะ หลวงไข่ก็เลยต้องพยายามมาหาวัสดุสร้างเรือเพื่อที่จะกลับไปยังบ้านหลังเล็ก แต่เกือบจะเอาตัวไม่รอดเหมือนกันนะฮะ อ่าในการจอดเรือนะท่านผู้ชมต้องหาจุดจอดที่มันค่อนข้างจะให้เนียบหน่อยนะฮะ ไม่งั้นเรือของเรานี่จะหายไปและที่สำคัญนะฮะ จอดเรือที่ไหนนะครับผม เราจะต้องทำการ mark จุดไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการหลงแล้วก็ลืมว่าเรือของเราจอดอยู่ที่ไหน อันนี้แนะนำท่านผู้ชมเลยนะฮะ คราวนี้นะครับผมจะทำการสอนท่านผู้ชมนะฮะ ล่าสัตว์ในแบบ advance เข้าไปอีกนะฮะ จาก part ก่อนๆที่เราล่ากันแบบมั่วๆนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยการล่าสัตว์เนี่ยเราจะต้องใช้ทักษะในการย่องเบานะฮะ และก็ไม่ให้ศัตรูเห็นแล้วเราจะทำการโจมตีได้รุนแรงนะฮะ เดี๋ยวหลวงไข่จะลองทำการล่ากวางตัวนั้นให้ดูนะฮะ เพราะการที่เราจะวิ่งไปล่าสัตว์ไปวิ่งไล่วิ่งตีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่สนุกเลยนะฮะ เพราะกวางมันค่อนข้างจะวิ่งเร็ว โอ้นี่มันเห็นแล้วนะฮะ เห็นไหมฮะ คือถ้าเป็นเครื่องหมายรูปตาอย่างนั้นคือกวางมันได้เห็นเราแล้วมันก็จะหนีไป เราต้องลองดูว่ามีตัวที่ไม่เห็นเราหรือเปล่านะฮะ นี่ไง ตัวนี้น่าจะไม่เห็นเรานะ เราจะทำการย่องไปช้าๆในการย่องนี้มันใช้ stamina ด้วยนะครับ แล้วเราก็เชอะเห็นไหมครับผม ในการล่ากวางนี่ล่าแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราจัดการกวางได้ในครั้งเดียว ธนูก็ไม่ต้องใช้นะฮะ นี่คือการล่าสัตว์แบบ advance ถ้าเราอยู่เฉยๆนะท่านผู้ชมจะดู stamina ของเรานะครับผมก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าเมื่อเราย่องเดินไปเรื่อยๆ stamina ของเราจะเริ่มลดนะฮะ เพราะว่าเราต้องทำการเกร็งขา เอาไว้ไม่ให้ส่งเสียงเหยียบใบไม้ นี่กวางมันมาเห็นเรานะฮะ แต่เราอยู่นิ่งฮะ อ้าว หนีไปแล้วนะฮะ คือถ้ากวางมีดาวนะฮะ มันอู้ชิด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  นี่ไงตัวที่ผมบอก มันคือตัวโทร หรือเปล่าวะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นจุดที่มีถ้ำที่ผมได้ mark ไว้นะฮะ รู้สึกว่าจะมีถ้ำอยู่หลายที่เลยทีเดียว อ่ะ คราวนี้ผมจะ อุ้ย มันใกล้กลางคืนแล้วนี่หว่า หลวงไก่จะชิบหายหรือเปล่าเนี่ย นี่ฮะ เราต้องหาอะไรเป็นกำบังไว้นะฮะ เพื่อที่จะหาจังหวะล่าสัตว์ตัวนั้นนะฮะ เราต้องรอให้รูปลูกตามันหายไปก่อน โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะย่องไปทำการ กระซวกกวางตัวนั้น แต่กวางตัวนี้ <laughs> กวางตัวนี้มันโหดกว่า เราต้องอย่าให้กวางตัวนี้เห็น อ๋อ โทร มันก็คือโทร ตัวโทรจริงๆนั่นแหละท่านผู้ชม ผมยังไม่เคยสู้กับตัวโทรนี้เลย ผมไม่กล้าสู้ ชิบหายแล้ว มันเริ่มจะกลางคืนแล้วนี่หว่า มันเริ่มจะอันตราย ชิบหายแล้วตรงนั้นมีอีกตัวหนึ่ง ท่านผู้ชม จุดที่เรา mark เรือไว้ อยู่ตรงนี้ โอเคฮะ ถ้าเราจะหนี เราจะหนีลงเรือ เพราะถ้าเราหนีกระโดดลงน้ำก็ใช่ว่าเราจะรอดนะฮะท่านผู้ชม เพราะเราก็จะจมน้ำตายในที่สุด เพราะเราว่ายน้ำได้ไม่นาน เอางี้แล้วกันนะ ผมจะทำการสร้างที่พักพิงเล็กๆไว้ที่นี่นะฮะ ดีไหมวะ <laughs> ดูท่าทางจะไม่ค่อยดีนะเนี่ย โอ้ดิชิดกลางคืนมันอันตรายนะฮะ เดี๋ยวพวก อ่า สัตว์ประหลาดมันจะเริ่มมานะท่านผู้ชม อ่า ผมจะลองทำการสร้างบ้านหลังเล็กๆไว้ที่นี่สักหลังนะฮะ เป็นบ้านแบบง่ายๆแบบไวกิ้งนะฮะ โอ้ชิบหายแล้วไม้ไม่พอ โอ้ดิชิด การมาตัดไม้ตอนกลางคืนเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องสนุกเลยนะท่านผู้ชม เพราะโซนนี้มัน โอ้ว้าวว้าวว้าว holy shit holy shit อะไรมาแล้วสองตัวท่านผู้ชม จังหวะนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่หนีลงเรือนะฮะ เราไม่มีทางรอด โอ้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 ไปเลยหลวงไข่ไปหลวงไข่อย่าติกอ้าอ้าหลวงไข่จมน้ำหลวงไข่จมอ้า โอ้นี่ชิดมันมาสองตัวเลยอ่ะท่านผู้ชม หวังว่าท่านผู้ชมจะเห็นกับความน่ากลัวและความโหดของเกมนี้แล้วนะฮะ มันไม่ใช่เป็นเกมที่คุณจะมาคราฟสร้างบ้านกันแบบชิวๆอะไรทำนองนั้นนะฮะ ในมุมมองของผมนะฮะ มันก็เหมือนกับเกม Dark Souls ที่ผมเคยเล่นนะครับ แต่เป็นเวอร์ชั่นที่เราจะต้อง craft เองทุกอย่างนะครับ craft อาวุธ craft ชุดเกราะทำทุกอย่างเองทั้งหมดนะฮะ ไม่มีไปเก็บของไม่มี drop อะไรทั้งสิ้น แล้วเราก็ต้องไป เปิดแมปโดยที่เราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรนะฮะ เหมือนเมื่อตะกี้เนี่ย มันก็ดันเป็นกลางคืนแล้วผมก็ชิบหายครับผม แล้วคราวนี้ปัญหาใหญ่มันอยู่ที่ว่าตัวผมคือตัวเปล่านะฮะ แล้วผมก็ไม่มีอะไรที่จะสร้างเรือเพื่อที่จะไปเก็บศพเลย Holy shit นี่ก็เข้าสู่ยุคคนป่าอีกครั้งนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมต้องขอเวลาท่านผู้ชมนิดหน่อยในการที่จะรวบรวมทรัพยากรและสร้างเรือขึ้นมาใหม่ และผมจะทำการออกเรือไปเก็บศพ แล้วผมจะไปสำรวจถ้ำและหนองน้ำให้รวดเร็วที่สุดนะฮะ เมื่อเราตายนะท่านผู้ชมเราก็จะต้องเริ่มจากการเก็บเศษไม้แล้วก็เก็บหินมาทำขวานนะฮะ แล้วก็ทำค้อนแล้วก็ลำดับถัดไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้นะฮะร่างกายของหลวงไข่นี่ก็เกิดอาการหิวแบบสุดๆไปเลยนะฮะ แต่เรามีแค่เนื้อดิบนะฮะ เรายังกินไม่ได้นะฮะ ผมก็ทำการไปย่างเนื้อไว้ข้างนอกนี้นะฮะ แล้วก็มีสัตว์ประหลาดอยู่ด้วยทั้งๆที่เรายังไม่มีอาวุธเลย เราก็ต้องกินเพื่อประทังชีวิตก่อนนะฮะ แล้วในการที่จะฟื้นเลือดนั้นนะฮะ โอ้เดี๋ยว <laughs> นายนั่งท่าไหนอะหลวงไข่ นี่ฮะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้ทำการนั่งพักนะฮะ เลือดเราก็จะรีเร็วขึ้นนะฮะ ตอนนี้นี่คือมีสัตว์ร้ายอยู่ข้างนอกนะฮะ เราจะนอนก็ไม่ได้นะฮะ ถ้าจะนอนก็ต้องกำจัดไอ้เจ้าพวกนี้ก่อน เดี๋ยวขอถีบสตันให้หน้าหาย นี่แน่ ชกมือเปล่าก็ได้ รู้จักหลวงไข่หรือเปล่า อุ้ย ตัวนี้มันโหดกว่าเดิม โหดกว่าปกติ เราไม่ค่อยได้ใช้มือเปล่าเท่าไหร่ นี่นะ พวกแร่หินนี่จะอยู่ตามริมชายฝั่งนะฮะ ส่วนหินก้อนนี่ก็จะอยู่ถัดมาจากชายฝั่งหน่อยนะฮะ คราวนี้เราน่าจะครับ โอ้ยังไม่ได้ฮะ สรุปต้องสู้กับไอ้เจ้าพวกนี้ใช่ไหม นี่แหละ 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 รู้สึก อู้ Holy shit เดี๋ยวนะท่านผู้ชม นี่เป็นการตายสองครั้งติดกันของหลวงไข่ แล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย Holy shit เกมนี้นี่ทำไมมันช่างโหดร้ายอย่างนี้ อีกแล้วเลย โอ้แล้วที่ตายที่เก่าของเรา ก็หายไปนะฮะ มัน mark ไว้ให้แค่ที่ล่าสุดแล้วชิบหาย คือถ้าผมไม่สู้กับไอ้เจ้าตัวเมื่อกี้เนี่ย ผมก็ไม่สามารถที่จะทำคบเพลิงได้ เพราะว่า อุปกรณ์ต่างๆมันต้องเอามาจากไอเรซินจากไอ้เจ้าตัวเมื่อกี้นะฮะ โอ้โห แล้ววันนี้ผมจะสร้างเรือได้ไหมครับเนี่ย อันนี้เป็นบทเรียนอีกอย่างหนึ่งของผมนะฮะ ถ้าเกิดว่า จุดไหนเป็นจุด save ของเรานะฮะ ควรจะมีหีบเก็บของสำรองไว้ที่จุด save นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราตายเราจะได้มีทรัพยากรเหลืออยู่ แต่นี่คือผมไม่ได้สร้างของเก็บไว้ที่บ้านหลังเล็กนี้เลยนะฮะ ของผมนี่ของจะอยู่ที่บ้านหลังที่สามตรงนี้หมดเลยนะฮะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะไกลมากทีเดียว นี่มันคือความหายนะขั้นขีดสุด ตอนที่เราไม่มีขวานเนี่ย โอ้โห มาอีกแล้ว โอ้โห holy shit พวกนาย ทำไมพวกนายถึงทำอย่างนี้กับเรา holy shit นี่มันกลางวันนะเว้ย คือเท่าที่ผมลองเล่นมาเนี่ย ยิ่งเราไปไกลจากจุดตั้งต้นเท่าไหร่นะฮะ ศัตรูมันก็จะยิ่งเยอะ แล้วก็ดุร้ายมากขึ้นเท่านั้น มันทำให้ผมนี่แทบจะบ้าตายเลยทีเดียว ครับขวานไปฉาหน้ามันเลยแล้วกันนะฮะ มา อยู่ไหน อยู่ไหน เรามีขวานแล้วเราจะจามหน้ามันเดี๋ยวนี้ แต่ตอนนี้ดวงพระอาทิตย์ได้ขึ้นแล้วนะฮะ พวกโทรมันก็จะเริ่มไม่ค่อยออกฤทธิ์นะฮะ มันค่อนข้างจะกลัวแสง ค่อนข้างจะกลัวคบเพลิงด้วยนะ ถ้าเรามีคบเพลิงในตอนกลางคืน นี่ไง นี่ไง ขอเอาคืนสักทีดิ นี่ไง นี่ skill ถืออาวุธของเราเนี่ยค่อนข้างจะสูง ทำให้เรานั้นแข็งแกร่งกว่าเจ้าพวกนี้นะฮะ นี่ไงเราได้เรซินแล้วนะฮะ เราก็จะทำการ craft คบเพลิงได้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าว แล้วนี่ฝนตกมืดอีกแล้ว ยังไม่ทันไรเลยท่านผู้ชม โอ้ ฝนตกลักษณะนี้ไฟของเราก็ไม่ติดด้วยนะฮะ สภาพอากาศค่อนข้างจะแย่เลยทีเดียว โอ้ ในการจะสร้างเรือขึ้นมาอีกครั้งนั้น ผมจะต้องไปหาหนังหมูมาผูกเป็นเชือกของเรือด้วยนะฮะ โฮลี่ชีตนี่มันแย่จริงๆเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวทำหลังคาไว้ให้กองไฟหน่อยแล้วกัน กองไฟของเราก็ติดขึ้นมาแล้วนะฮะ หรือว่าภารกิจสำรวจถ้ำนะฮะ ผมก็คงต้องเว้นไว้สำหรับวันหลังละกันนะฮะ เพราะว่ามันเจอปัญหาที่ไม่คาดคิดขึ้นมานะฮะ ในส่วนของหนองน้ำหายนะตรงนี้นะ ผมก็จะค่อยพาไปดูอีกทีนึงนะฮะ เพราะเอาจริงๆมันต้องใช้เวลาเดินทางที่ค่อนข้างจะเยอะจริงๆนะฮะ และตอนนี้เนี่ยผมแบบเหลือตัวเปล่าจริงๆ ไม่มีแม้กระทั่งชุดจะใส่นะฮะ อาหารกินนี่ก็แทบจะไม่มีแล้วนะฮะ เรียกได้ว่าตกอับสุดๆไปเลย อุ้ยอุ้ยน้ำน้ำน้ำเดี๋ยวเดี๋ยว What the heck โอ้เวลาคลื่นลมแรงนี่มันจะมีน้ำเข้ามาในบ้านของเราด้วยนะแล้วทำให้ตัวของเราเปียก Holy shit เราต้องมาเจอกับสภาพอากาศที่เลวร้ายโดยที่เราไม่คาดคิดด้วยนะฮะ ก็เป็นว่าวันนี้ผมคงทำอะไรได้ไม่มากไปกว่านี้แล้วนะฮะ ถ้าท่านถูกใจคลิปของผมนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม แล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้าดีกว่าครับ ขอไปเตรียมตัวใหม่ก่อนวันนี้จบด้วยความเศร้าจริงๆ See you again.